Frozenkiss Channel.
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะ กับ Frozenkiss Channel วันนี้แนนก็จะมา unbox นะคะ แกะกล่อง 2 ไอเทมกัน ซึ่งวันนี้แนนก็ได้ผู้สนับสนุนใจดีนะคะ เป็นสปอนเซอร์จาก Secretlab นั่นเองค่ะ วันนี้เราก็ได้กล่องใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ gaming หรือว่า gamingchair นั่นเองจากทาง Secretlab ร่วมมือกับทาง Riot เนาะได้มาเป็นเก้าอี้รุ่น TitanEvo 2022 League of Legends Viego Edition ค่ะโหมาในธีมสีเขียวนะคะ นี่คือรู้เลยนะคะ ตั้งใจมาเห็นกล่องก็เลยอยากจะใส่ธีมนี้มาเลย แต่ว่าสภาพของน้องเนี่ยผู้ชมอาจจะเห็นว่าอาจจะมียู่ยี่นิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าน้องเดินทางมาจากต่างประเทศ แต่ว่าของข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ พร้อมหรือยัง ว้าว เดี๋ยวทำไมต้องทำท่าน่ากลัวขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะอยากจะเห็นวัสดุแล้วพอเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือพรีเมียมมากๆนะคะ คือวัสดุ งานดีนะคะ ถ้าเสียงกรีดกล่องก็คือเวอร์ไปเวอร์ไปว่าขายของทำไมเนี่ยแค่เสียงกรีดกล่อง นี่นะคะ Secretlab Titan Evo 2022 Series นั่นเอง คือแค่ ตัวอย่างการประกอบอะลงทุนมากๆนะคะ เป็นแบบ กระดาษเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรไม่รู้แต่ว่ามันแข็งแรงทนทานมากทุกคนคือสามารถเอาไปแปะผนังบ้านได้ก็คือดูแบบไม่ใช่ของทำทิ้งทำเล่นนะคะ อันนี้โอ้ ทุกคน คือเขาแพ็คมาดีมากอะจริงๆนะ มีการแบบซีลมาอย่างดีนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็ริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นกับตัวเก้าอี้นะคะ คือนั้นก็อยากจะยกให้ทุกคนดูนะ แต่เห็นจากตอนลากกล่องแล้วใช่ไหมคะ ว่าน้องหนักแค่ไหน ทุกคนนั้นว่า ขอหาตัวช่วยก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเก้าอี้ Secretlab นะคะ Titan Evo 2022 นะคะ League of Legends Viego Edition โหทุกคนอยากจะบอกเลยอะว่าพอแกะถุงพลาสติกออกมาแล้วแบบ มันละมุนมือมากค่ะทุกคนมันแบบ Oh my god แต่ไม่เคยสัมผัสเก้าอี้ไหนที่มันนุ่มมือขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะชอบงานที่มันดูแบบพรีเมียมนะคะ สมแล้วที่เขาได้เป็นแบบ Gold Award Gaming Chair นะคะสำหรับแบรนด์ Secretlab งานเขาอะ ทุกคนมันละเอียดจริงๆนะเว้ย อยากจะให้ดูคือเรื่องของการ เย็บก่อนเลย พวกแบบ ลายต่างๆนะคะ ทุกคนถ้าสังเกตดูนะ คือบอกเลยว่า อ่ะ มีตรงชื่อแบรนด์แล้วหนึ่ง มีลายดาบตรงนี้เนาะที่เป็น signature ของตัวละครในเกมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงขอบข้างข้างเก้าอี้คือทุกอย่างแบบ โห การตัดเย็บคือเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะ รวมไปถึงฐานตรงนี้คือมีการใส่ใจทุกรายละเอียด ยังไม่พอ ยังมีตรงนี้อีก อลังมาก สวยมากนะคะทุกคนคือแบบ โอ้น้ำเสียงตอนนี้คือเก็บทรงไม่อยู่ละ <laughs> เก็บทรงไม่อยู่ละ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าการตัดเย็บที่เนี้ยบมากๆ ดีมากๆ เป็นเกรดพรีเมียมแล้วเนี่ย แนนชอบอย่างหนึ่งตรงที่เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ประกอบง่ายมาก เหมาะกับคนที่แบบประกอบไม่ค่อยเก่งเนาะ คือเขาจะมีค่อนข้างที่จะใช้เป็นระบบแม่เหล็กในหลายๆจุดนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ประดับเข้าไป จากเดิมที่เราอาจจะต้องแบบเอ้ยขันน้องขันน็อตเพื่อให้เก้าอี้ดูสวยงามหรือเปล่า ไม่ต้องนะคะ แบรนด์นี้ กรึบ เรียบร้อย ยังไม่พอนะคะ ที่รองมือ ก็ถอดได้เหมือนกัน อันนี้คือกรึบกรึบเลยนะคะ เห็นไหม นี่ก็มีการปรับ ระดับด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นlumbar position นะคะ ก็คือปรับได้ว่าจะเอาสูงหรือต่ำนะคะ รวมไปถึง ตรงนี้ด้วย คือมันมีลูกเล่นหลายๆอย่างนะคะ ในการที่จะปรับเก้าอี้ตัวนี้ให้เข้ากับสรีระของคนนั่ง สำหรับรุ่นนี้เนี่ย สิ่งที่แนนได้มาเนี่ยจะเป็นไซส์regular นะคะ จริงๆแล้วไซส์เนี้ยจะเหมาะกับคนที่สูง 170 แต่ตัวแนนอะคือ 160 ไง แต่เดี๋ยวจะมาลองนั่งดูว่ามันจะสบายไหม ถ้าสมมติเป็นไซส์คนทั่วไป แต่ต้องบอกว่าจริงๆไซส์ยอดฮิตที่ คนส่วนใหญ่เลือกใช้จะเป็นไซส์นี้นะคะ คือต้องบอกว่าเก้าอี้รุ่นนี้เนี่ยเป็นlimited edition เนาะที่ร่วมกับทาง Riot นะคะ เกม League of Legends นะคะ ใครที่เป็นแฟนเกม League of Legends หรือว่า League of Legends Wild Rift เนี่ย ก็นี่นะคะ เป็นความภูมิใจของเรา คือเกมที่เรารัก เกมที่เราชอบเนี่ย เห็นแท็กมาอยู่บนเก้าอี้เราก็จะแบบแฮปปี้แล้วอะแค่เนี้ย ใกล้หมดละ ใกล้หมดละ แล้วก็มีสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ นั่นชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือนี่หมอนรองคอ แล้วเราจะมานั่งด้วยกันทำไมเนี่ย <laughs> ทำไมเราไม่ยืน ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หมอนรองคอคือนุ่ม เห็นไหม อันนี้ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กด้วย คือหลายๆแบรนด์เราจะเห็นว่าเขาจะมีสายยางยืดใช่ไหม เวลาที่เราใส่เก้าอี้มันจะแบบคอยรัดนู่นนี่นั่น ดูไม่ค่อยสวยงาม อันนี้ไม่ต้องเลยนะคะ แค่แปะ ปึ๊บ เรียบร้อย ปรับระดับได้นะคะ ตามแม่เหล็กที่มีหรือจะโชว์ชื่อแบรนด์ อยากลองนั่งแล้วว่าพร้อมหรือยัง เดี๋ยวจะนั่งให้ดูแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวลองนั่งกันเลยดีกว่า 1 2 3 มันว่าผีหลอกนะ โหทุกคนสบายมากค่ะ มันนุ่มมากๆ คือนันรู้สึกได้ผ่อนคลายอ่ะ มันรองรับสรีระนันทุกอย่างเลยอะนี่คือขนาดไม่ใช่ว่าเป็นไซส์ที่เหมาะกับตัวเรานะ แต่เรายังรู้สึกว่ามันสบาย แล้วถ้าสมมติคนที่เลือกไซส์มาพอดีจะสบายขนาดไหนทุกคน ที่สำคัญอันนี้นะคะ คือนอกจากจะปรับขึ้นลงอย่างนี้ได้ ยังปรับเข้าออกได้ด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยปรับเข้าปรับออกนะคะ คือจะเป็นวางแขนแคบ หรือวางแขนวงกว้าง จะสูงจะต่ำแบบนี้ คือสามารถปรับได้หลายอย่างมาก โอ้ I'm happy I'm happy สวยปะ สวยปะ
สวย
หมายถึงเก้าอี้เหรอ
ใช่ใช่
งั้นดูแต่เก้าอี้นะ ไม่ดูแล้วคนอ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากทาง Secretlab นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Secretlab ที่จับมือร่วมกับทาง Riot นะคะเกม League of Legends เนาะสำหรับเก้าอี้รุ่น Limited ตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยจะบอกว่าในซีรีส์นี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ viego นะ ยังมี Miss Fortune แล้วก็จะเป็นตัวไปอีกด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจกำลังมองหาเก้าอี้ gamingchair ดีๆนะคะ ที่วัสดุราคาคุณภาพคือทุกอย่างสมเหตุสมผล แล้วก็น่าสนใจนะคะแนนขอแนะนำเลย Secretlab รุ่นนี้นะคะ ไปลองหาซื้อกันได้นะจ๊ะ วันนี้แนนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย วันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ